กลับมาในช่วงนี้ติดตามประเด็นทางด้านการเมืองกันบ้างนะคะ ทางพรรคชาติไทยพัฒนาก็เป็นอีกหนึ่งพรรคค่ะ ที่จะเข้าร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับทางพรรคเพื่อไทยนะคะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยล่าสุดหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาก็ออกมายืนยันนะคะว่า ตอนนี้ยังไม่ได้มีการคุยเรื่องของโควต้ารัฐมนตรี แต่ก็เชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าจะมีความชัดเจนนะคะ ก่อนที่จะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในครั้งถัดไปค่ะโดยนายวราวุฒิศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาก็เปิดเผยว่าที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวเกี่ยวเกี่ยวกับโควต้าเก้าอี้ของพรรคร่วมรัฐบาลที่อยู่ในอัตราส่วน เก้าต่อหนึ่ง นั้น ขณะนี้เนี่ยคุณวราวุฒิบอกว่ายังไม่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าจะต้องดูด้วยว่าการรวบรวมเสียงของรัฐบาลทั้งหมดแล้วจะได้กี่เสียง เพราะว่าถ้าหากเกิน สามร้อย เสียง จะมีตำแหน่งรัฐมนตรี สามสิบห้า ตำแหน่งอัตราส่วนก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า ต่อหนึ่ง ค่ะ ซึ่งตามประเพณีที่ทำกันมาต้องมีการพูดคุยกันก่อน เพื่อให้ได้แนวทางที่ชัดเจนในระดับหนึ่ง ส่วนตัวจะได้รับตำแหน่งเดิมหรือไม่เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับทางพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งน่าจะมีความชัดเจนก่อนที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะ
แต่ละท่านทำงานมาก็จะมีความคุ้นเคยแล้วก็สามารถต่องานได้ทันทีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องแล้วแต่ต้องดูว่าทางพรรคแกนนำคือพรรคเพื่อไทยในขณะนี้มีแนวนโยบายอย่างไรนะครับก็คงต้องการเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนก็คงต้องปรับเงื่อนไขกันไปตามแนวทางนะครับ
แต่ว่าพรรคชาติไทยพัฒนายืนยันว่าจะต้องมีการคุยกันในเรื่องของตำแหน่งก่อนที่จะโหวตนายกใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าน่าจะมีความชัดเจนณระดับหนึ่งก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวคงต้องคอยดูอาทิตย์หน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็คือแปลว่าก็คือรอรอ รอจากทางพรรคเพื่อไทย
ใช่ครับถูกต้องครับตอนนี้ผมโดนเปลี่ยนไปสามเก้าอี้แล้วครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเปลี่ยนไปเรื่อยๆอีกนะครับ
แต่ถ้าเก้าอี้เดิมก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
แต่ถ้าเกิดได้
ก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนยังไม่รู้อะไรเลยนะครับตอนนี้ตีตนไปก่อนไข้ก็จะกระไรอยู่นะครับตอนนี้ยังมีงานทำก็ทำหน้าที่ให้เต็มที่ที่สุดก่อนนะครับ
คือยังไม่ได้คุยถึงเรื่องกระทรวง
ขอบคุณนะ ยังไม่ได้คุยครับ
ทางด้านนายธนกรวังบุญคงชนะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติก็บอกว่าไม่ทราบพรรคได้รับไม่ทราบว่าพรรคเนี่ยได้รับการติดต่อจากพรรคเพื่อไทยในการเข้าร่วมรัฐบาลหรือไม่ เพราะไม่ได้อยู่ในส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะ แต่ว่าในหลักการของพรรคหากจะไปไหนก็จะไปทั้งพรรคและจะต้องเป็นมติของพรรคแต่ก็ยอมรับนะคะว่ามีการพูดคุยกับนายสมศักดิ์เทพสุทินมาโดยตลอด ส่วนตัวเมื่อได้รับทราบเรื่องไหนมาก็จะแจ้งกับผู้ใหญ่ในพรรคให้ทราบซึ่งหากจะมีการดำเนินการใดๆก็คงจะต้องมีการพูดคุยกันในพรรคกับสสทั้ง สามสิบหก คนค่ะ ฟังเสียงคุณธนกรหน่อยค่ะ
ตอนนี้ก็คือในส่วนของพปชรเนี่ยเขาก็คือไปทั้งพรรคที่มาประกาศชัดเจนตรงนี้ถ้ารวมไทยยังไม่ประกาศหรือว่ายังไม่ได้ประกาศจะถือว่าตกขบวนไหมแบบเนี้ย
ครับ ครับ คงไม่อะฮะ คือคือตอนนี้ในหลักการของพรรคเราเนี่ยก็คือว่า เราไปไหนก็ไปทั้งพรรคแต่ว่าต้องเป็นมติพรรคเท่านั้นเอง ส่วน อาจจะมีการติดต่อหรือไม่เนี่ยผมไม่ทราบเลย เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในวงเจรจาตรงนั้นนะครับ ซึ่งต้องต้องเรียนถามท่านหัวหน้าพรรคนะครับ แล้วก็ ซึ่งถ้ามีอะไรเนี่ยผมเข้าใจว่าหัวหน้าพรรคก็จะต้องนำเข้าสู่ที่ประชุมพรรคแล้วก็ขอมติพรรคนะครับ
ตรงนี้ในส่วนของพรรคได้มีการนัดนัดว่าจะประชุมครั้งหน้าเมื่อไหร่อะไรยังไงอะ
พรรคมีการประชุมวัน อังคารสี่โมงเย็นนะครับ ซึ่งผมคิดว่า ก็ยังมีเวลาอยู่นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนอยู่แล้วในพรรคนะ แล้วก็ไม่ได้มีความไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมไม่แน่ใจแต่ว่าคือเหมือนที่ผมบอกอะกับท่านสมศักดิ์ผมก็มีการคุยกันตลอดนะครับ ท่านก็หวังดีกับน้องๆนะครับ เพราะว่าเรา ก็มีความรักกันมาตลอดนะครับ ท่านก็ ก็ให้ความเห็นอย่างนั้น แล้วก็เหมือนก็ก็ก็เหมือนพูดกับผมมานะครับ ซึ่งผมมีอะไรผมก็เรียนเรียนผู้ใหญ่ในพรรคไปนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้มีส่วนในการดำเนินการนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ผมก็ ผมว่าท่านก็หวังดีกับพวกเรานะฮะแล้วก็ท่านก็อยากให้ ให้น้องๆเนี่ยได้ทำงานกันต่อเท่านั้นเองนะครับ
ส่วนเรื่องของวันที่จะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้หรือไม่นะคะ เรื่องนี้เนี่ยนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาก็บอกว่าต้องรอนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภากลับมาจากต่างประเทศก่อนค่ะ แต่ยอมรับว่ามีการหารือกันเบื้องต้น ก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ยังต้องหารือเพื่อที่จะกำหนดวันให้ชัดเจนอีกครั้งค่ะ
ก็คงเร็วๆเนี่ย
ต้องน่าจะยี่สิบสองได้ไหมคะท่านเห็นบางคนอย่าง
คือคือตอนแรก มีมีพูดมาจาก จาการ์ตา
อ๋อ ว่าจะอาจจะโหวตวันที่ยี่สิบสอง
ครับก็ก็ยังไม่ได้ฟัง นอกจากนั้นนะครับ
ค่ะท่านค่ะแล้วมี
รอรออีกนิดเดียววันนี้ท่านกลับมาแล้วนะ
ค่ะ
โอเค
โหวตครั้งนี้น่าจะผ่านไหมคะท่าน
โอ้ถามผมไม่ได้เราต้องถามคนโหวต
ในเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรีนะคะ เรื่องนี้นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐบอกว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคเนี่ยก็ไม่ได้กำชับสมาชิกในเรื่องนี้ ข่าวที่ออกมาเป็นเพียงแค่แนวคิดของสสบางกลุ่มค่ะ ซึ่งการโหวตเนี่ยก็ต้องเป็นมติของพรรคและขณะนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยแนวทางในการโหวตมีเพียงแต่การพูดคุยกันของนักการเมืองเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล จึงยังไม่ได้ข้อสรุปที่เป็นทางการ นอกจากนี้นะคะนายชัยวุฒิเน้นย้ำว่าไม่เคยได้ยินพลเอกประวิตรพูดว่าจะวางมือทางการเมืองหรือจะไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรีในรอบนี้เพราะยังมีชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอยู่ดังนั้นจะบอกว่าไม่รับตำแหน่งในรัฐบาลนี้ได้อย่างไรและขอว่าอย่ามาคิดมากกับคำว่ามีลุงไม่มีเรา มีแต่คำว่ามีลุงก็มีเราอย่าคิดว่าลุงไม่อยู่เพราะว่ายังเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็ยังไม่ได้วางมือทางการเมืองนะคะ